ต่อไปนี้คือบทกลอนที่แสดงถึงความแตกต่างระหว่างผู้ชนะกับผู้แพ้นะครับ ผู้ชนะมีอุปสรรคไว้ให้ข้าม ผู้แพ้คร้ามยอมคุกเข่าอยู่ตรงหน้า ผู้ชนะมักมีการแบ่งเวลา ผู้แพ้ว่าเวลาฉันนั้นไม่มี ผู้ชนะยืนหยัดกำหมัดกัดฟันสู้ ผู้แพ้อู้อ่อนด้อยคอยถอยหนี ผู้ชนะทำงานเป็นทีม สร้างเครือข่ายพลังทวี ผู้แพ้มีฮีโร่ อีโก้เท่ากับอีโง่นะครับ คือตัวเรา ผู้ชนะมักกล่าวคำเราทำได้ ผู้แพ้ใช่สิ กูไม่เก่งเหมือนเช่นเขา ผู้ชนะบอกนี่คือโอกาส นี่คือโอกาสของเรา ผู้แพ้เฝ้า รอดูคนอื่นทำ ผู้ชนะ พร้อมรับมั่นใจ พร้อมเผชิญทุกวิกฤต ผู้แพ้แค่ลมเปลี่ยนทิศดังโคขวิด ทุกวิกฤตเซถลำ ผู้ชนะเรียนรู้แล้วลงมือทำ ผู้ชนะเรียนรู้แล้วลงมือทำ ผู้แพ้พร่ำบ่นท้อ รอเวลา ผู้ชนะ ทุกปัญหามีคำตอบ ทุกเรื่องรับทั้งผิดรับทั้งชอบนะครับ ส่วนผู้แพ้รับแต่ชอบแถมทุกคำตอบมีปัญหา ผู้ชนะชนะได้ทั้งโลกา ผู้แพ้พาตัวอับจนชั่วชีวี เรียบเรียงโดยกัปตันเปา สวัสดีครับ